สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังติดตามช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับไปน้ำเนี้ยให้ไปน้ำเนี้ย
ครับผมไปข้างนอกไปข้างนอก
คนดังไหมให้ไปน้ำเนี้ย
เออคนดัง
ป้าเสืองามเหรอ
แต่งามบ่
นี่ครับ เสือไหมครับ สามารถสั่งได้ครับ แต่ว่าบ่มีบ่มีขายครับ <laughs> สั่งได้ครับแต่ว่าบ่มีขายครับ
เอาสั่งเลยคือบ่มีขาย
นี่ครับ ซี ไอ เอ็ม
เสียเอ็มครับแอดมินครับ
นี่ครับ แอดมินมา
บาสแอดมินใหม่
นี่ป๊าด
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับโอ
สวัสดีคร้
ยพี่ครับ
สิพากันไปไหนน้อนี่
ับ
แอดมินครับโอ้กำลังว่าดิพากันหา
ไปย่างลินครับ
ย่างนี่ครับอ้อมงานครับ
หาผู้เสียผู้สาวไป
โอ้ยคือจะได้ไปน้ำแน่
<laughs>
<laughs> ขาดอีกผู้หนึ่งนี่นี่
ผู้
เออ
ใด
เอ้า สี่คนต้องเห็นกันด้วยนี่
โอ้
โอ้ <laughs> คุณเราถ่ายคลิปอยู่
เออกำลังถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยสิมานี่เด้นี่ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี่
อ๋ออ๋อ
พากินข้าวไปนี่
ยังเลยครับ
เดี๋ยวเสียเจมากินอยู่ครับ
โอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อย
อ๋อครับ <laughs>
ไปหายางเบิ่งผู้สาวผู้สาวบ่เนี่ยมา
งาน
โอ้
พาเพิ่นมาเบิ่ง
เออ
ด้านนอกนี่
นี่ละ ก๋วยเตี๋ยวกับร้านน้ำนี่ละครับ
เออ ไปเดี๋ยวไปหาจอบก่อน
<laughs> ไปเฮาหาหยัง
เอา หายังลิด
มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ไสก่อนครับ
อยู่อันอ่าอ่าอ่าวัดนายาวครับ ถามเร็วโพด
<laughs> อ๋อติ วัด วัดนายาว
แม่น
อำเภอหยังครับ
สนาม อันอิหยังก่อน
แก่งสนามนางโอ้บ่แม่น
หือ สนามสนามอิหยังก่อนหือ
อำเภอหยัง ก็สนามปูนแล้วมื้อนี้
บ่แม่น
อ๋อ
อำเภอแหม
เอาติ
สนามอิหยังก่อนล่ะผมลืม จังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่ถามแดนเซอร์เราก็
ถามไปดู
มื้อนี้เราเราเล่นอยู่ไสก่อนครับ
เขาเล่นอยู่ไสก่อนอ้าย
<laughs> อ้ายจั่งใด
เป็นอ้ายก็บ่ตอบ
<laughs> บักห่า
พอลุงเราพอลุง
<laughs> พี่ตั่วเนาะพี่สาวตั่วเนาะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนครับรู้จักกันกับพี่เพิ่น เราต้องไปถามไผเดะนี่ว่าเราเล่นอยู่ไส
สนาม สนามอิหยังก่อน สนามชัยอิหยังก่อน
เอ้าอยู่ไสเอ้า
ผมคิดบ่ออก
<laughs>
เอ้ยมีป้ายอยู่ไปเบิ่งป้าย
อื้อ
อะไรอ่ะ
จั่งว่า เนาะ นี่แหละครับ เฮ็ดการบ้านไว้แล้วก็ลืมครับ
แม่นลืม ตีศูนย์แล้วปะเนี่ย
เออติดศูนย์แล้วล่ะ
การบ้านลืมซุมื้อ
<laughs> ลืมซุมื้อ เนี่ยป้ายโอ้
นี่ครับไปครับ ผมเนี่ยไก่ย่างตัวเนี่ย
เนี่ยครับอ้าวคุณ โอ้
นี่
นี่ครับ
สนามชัยเขตเนี่ยเออนี่แหละ
อื้อ ว่าสิว่าจั่งซี้ล่ะเป็นหยังคือบ่ว่าว่าหั้น
เนาะฮะ
เป็นหยังคือโอ้ลืม
ลืมข้าววะ
นี่ครับ ข้างวัดนายาวอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา
มากันเห็นป้ายนี้นะครับ สามพฤศจิกายนนะครับนี่ทางวัดนายาวสนามอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่ครับพบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
โอ้นะครับสาวน้อยเพชรแพง
หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงสอง
เออนางเอกคือมีแตะพูดตะฮักแต่ว่า
อ่า มักผู้ใดเกาะครับ
ฮะ
ในใจ
บ่มี
เออ บ่มี เออ แม่น มีบ่ได้เดะเราอะ
แม่นบ่มีได้
อือ
ผู้นำทีมงานครับบอสโจกับเฮียหน่อย
ผู้นำทีมงานสองหนุ่ม
เฮียหน่อยหมอลำไอดอลบอสโจโยมนิน
บอสโจยมนินทร์แล้วก็เฮียหน่อย
แล้วเราบอกว่าบ่ให้เอิ้นบอสโจให้เอิ้นนุ่มโจแค่นั้น
แม่น เออ มื้อนั้นเลาบอกว่า เลาบอกอาจารย์นักดนตรีเนาะว่า อั่น ให้เอิ้นอ้าย ให้เอิ้นอ้ายโจเด้อ ว่า <chuckles> ถ้าบ่ซั้นก็เอิ้นหนุ่มโจว่าติ
ไว้เอิ้นบอสซั่นเข้าโพดซั่นว่า
เออ บ่ให้เอิ้นบอส <chuckles>
ว่าเข้าโพด
เลาว่าจักผู้ใดพาเอิ้นว่าติ <chuckles>
เขาซื้อนมโจแต่ไหนแล้วว่าน่ะ
เออ <chuckles>
นี่บรรยากาศไปพูดดีกว่า
เลาว่าถ้าโตเห็นนี่โตเอิ้นอ้ายเด้อว่าติ
เออ
เอิ้นอ้ายโจก็ได้หรือเอิ้นหนุ่มโจก็ได้
ใช่
เลาว่าจั่งซี้
บรรยากาศหน้างานครับโอ้ของซื้อของขายหลายๆ
ตอนประชุมนะครับ นักดนตรี ป๊าด นี่ครับ ของซื้อของขาย เราบ่แม่นสิได้มายิงปืนเล่นอีกติเรา
หืม
เอิ้นชวนจารย์เจมส์กันนะ
ยิงอยู่บ่
โอ้ จารย์เจมส์ ว่าแม่นข้อยมาเล่นผู้เดียวเนาะ จารย์เจมส์เบิดหลายกว่าข้อยอีก <chuckles> ตุ๊กตาเต็มอาญะเนาะ โอ้
โอ้มาหาซื้ออย่างเนี้ยทีมงาน
แต่ว่านี่เป็นตาแซ่บเดะ
ถามรู้เขาเล่นอยู่ไสครับ
อ๋อ มื้อนี้เราเล่นอยู่ไสครับ จารย์ จารย์โดมื้อนี้เราเล่นอยู่ไสครับ
เขาเล่นอยู่ไสมื้อน่ะ
มื้อนี้ครับ
อยู่อยู่ไสฮะ
อยู่ไส
อยู่อยู่ท่ากระดานครับ นายาวครับบ้านนายาว
ฮะฮะ
บ้านนายาว
ตำบลท่ากระดาน
ครับ
อำเภอ
อำเภอ อำเภอใดครับ
อำเภอหยัง
อำเภอ
อำเภอ
อำเภอสนามชัยเขตครับ
อ่าโอ
เออรอด รอดตัวไป้เด้อ รอดตัวไป
อ่า ผมรู้จะรู้จะจังหวัดครับฉะเชิงเทราครับ
มื้อนี้เขาเล่นอยู่เชียงใหม่ครับ
รอดตัวไป <chuckles>
แม่นบ่ มื้อนี้เขาเล่นอยู่เชียงใหม่ครับ
แม่นนะ
เออบ่แม่นบ่แม่นครับฉะเชิงเทราครับพี่น้อง
บ่แม่น
มันเรียนอยู่เชียงใหม่
เออเออเออ
เอ๊อะ
นะครับ เดี๋ยวบาวโดจะพาเที่ยวงานครับ
ฮะ
เดี๋ยวบาวโดจะพาเที่ยวงานชมบรรยากาศนะครับ
ปวด
ว่าเป็นในยามนี่แหละ
เฮ้ย
เออ
รถคันนี้มาแล้ว
บัดเอาอีหลีอะ
เอาอีเฮ็ดบ่เป็นอิหยังดอก
บ้า อืมรถรถคันนี้มาแล้วรถประจำมาแล้ว
มันจะโดนแล้วนี่ไปประจำอยู่กับรถเครื่องปั้นครับตอนนี้
อือ
รถเครื่องปั้นรถลำโพง
จารย์โด่ไปรถคันใดเกาะ
ขี่มัน
รถลำโพงครับ
แม่น
รถลำโพงอีกคันหนึ่ง
แมน
ล่าสุดไอ้โดนสิเป็นไซเรียนแล้ว
เป็นหยัง
กลับบ้านไปต้อง
ประเทศพูด
<chuckles>
ฟ้ายกล้อก็มีเยอะน้องมือ
ออกตัวให้แรงติ
บรรยากาศภายในงานครับ ตับแดงนี่ครับไปฝากพี่น้องมาคั้นขายน้ำกันครับโอ้บ่แม่นเลย
นี่ครับ ฮะ บ่แม่น คันคายจั่งใดลานมันน่ะ
ฮะร้านมันจังไหน
ลานมัน
เสมานี่มานี่พายเบิ่ง
ลานมันเก่าลานมันเก่า เห็นอยู่ว่าเห็นกองเขาอะ
บ่แม่น เออ
เออ
กองเข้านี่
แต่ลานมัน
บ่แม่นร้านเฮา
ลาน ลาน เออ ลานเรา เอ้ย บ่ ลานเพิ่น <laughs> เรามาลงซื่อซื่อ
เด้ อืมโอ้แอดมินใหม่แหม
แม่น โอ้ย
บ้า
นี่ครับ แอดมินใหม่ ป๊าด เปลี่ยนแปลงอีหลีเดะครับ แบบ
แต่มีแอดมินมาใหม่นี่สุดยอดดีครับพี่น้องพาเบิ่งเบื้องหลังครับ
แม่นครับ พาไปเบิ่งเบื้องหลังแอดมินครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
อืม
ที่มาชม อ๋อ คือจีมาหลายแต่เบิ้งเนี่ยแต่ข้างหลัง
พา
เบิ่งเบื้องหลังแอดมินครับ
บอกพาเพิ่นมาเบิ่งเบื้องหลัง
เออเบื้องหลังอีดี
โอ้นี่เบื้องหลังอีเดีย
สวัสดีพ่อแม่สุขุมสุขคนค่ะมื้อนี้
นี่ครับ
โอ้ย
ปอมแปมนะคะ ดูที่งานอยู่ที่ข้างวัด
นายาว
ไม่ข้างแล้วค่ะเฉียงเฉลียงมาไกลเติบค่ะ
ไกลอยู่นะ ไกลเตี๋ยวเสียงเสลียงมา
ประมาณหกเจ็ดร้อยเมตร
ภาษาอันใด
เป็นที่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลง
ภาษาใดอีก อ้าย
ยังไม่รู้กัน
อ้ายข้อย
อันเนี้ยเรียกอันเนี้ยแต่ว่าคำเตือน ทุกคนต้องฟังคำเตือนจากปอมแปมนะตอนนี้ ห้ามขับรถตอนกลางคืน
เดี๋ยวเจอมันอุ๋งอิงใช่ไหม
หมายถึงว่าตอนยังไม่แจ้ง
ทำไมเจอช่างดิ
ใช่ เดี๋ยวจะเจอช้าง
<chuckles>
ช้าง ช้างเป็นโขงได้ได้ช้างหลาย
ป้า
อุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยเจอช้างแล้วปีบ่หัน
ผมพายเบื้องสั่ง
ฉะนั้นแล้วอย่าเดินทางช่วง
ไปไส ไปเราไปเบิ่งช้าง
อาจจะบ่โชคดีคือจั่งอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อย
ครับพี่น้อง อ้าวเบื้องสั่งครับ
เพิ่นเว้าหยังนี่ไปเบิ่งเบิดโลดแม่นบ่
ปาดสร้างไหม
ช้าง โอ้ เพี้ย แม่งบอก
โอ้
มันคนละสางมันคนละสาง
เลยพี่น้อง เพี้ย ช้าง อีหลีครับเนี่ย โอ
สิบสองโค้งครั้บคางละสิบสองโค้งสิบสองสิบสองโค้ง
นี่ครับช้างอีหลีครับพี่น้อง
ยี่สิบสี่ดอกเอาไป
นางเอกป๋อมแป๋มนี่ โอ้โฮ นี่ครับเตือนเตือนพี่น้องแล้วเดะนี่ครับ
นี่ครับสร้างครับ ช้างมาแล้วนะครับผมอยู่ฉะเชิงเทราพี่น้อง
มื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องเข้ามาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ พี่น้องพ้อช้างแท้แน่นอนครับ
แมน
นี่ครับ โอ
พอส้ร้าง
ยบอกเลยครับ
โอ้โหพ่อมิเจอเขาไหมดิเอามิเจอนี่โตอย่าง
แม่นเทิงช้างเทิง <chuckles> นี่ครับ
สร้างตาแดงครับพี่น้อง
พ้อช้างอีหลีครับพี่น้อง
แมน
โอ้ อีหลีเนาะ ว่าอยู่เลาคือเตือนถูกว่าเลาพ้อมาก่อนเดะพ้อช้าง
พ่อพ่อเดียว เขาเขากับพ่อมาหลายเดือนแล้ว
ว่าแล้ววะ แม่น
หูสาเบิดแล้วตอนนั้น
หูช้าง
บอกกันรู้เรื่องแล้ว
<chuckles> ได้ร้องใส่กันแล้วลางเทื่อนี่
เอ้าเอ้า
โอ้ นี่ครับ
ครับกับประมาณนี้ครับคลิปนี้
นี่ นี่ครับเบื้องหลังของทีมงานพาป่วนครับ พาป่วนทีมงานทุกคนครับ
พา พาทัวร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้านะครับผม
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official นำแหน่เด้อครับ สิลีกสองคนสิครบหนึ่งหมื่นแล้ว <laughs> สองคน
เท่าไหร่ก่อน
<laughs> ขนาดสองคนยังบ่มีคนกดเลย
อ๋อเดี๋ยวก็มี
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ